ครับสบายดีครับมื้อนี้ก็มา รอตักบาตรพระคุณเจ้า มาชม สวนบัวหลวงที่สวยงาม ครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้แหละผู้ใดอยากมา เบิ่งมาชมมาถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายหยังก็ได้ เอาเดี๋ยวขยับมาอยู่ข้างล่างซะเนาะ ประมาณนี้ละ เห็นไหมครับ มีแมงขี้สูดหรือแมลง ผึ้งน้อยในบินมาตอมโอ้หลายแต่เด่น เห็นไหมครับนะ แมงขี้สูด ดอกนี้ดอกนี้ อันนี้ดอกตูมนี่ดอกตูมดอกตูม แล้ว นับเบิ่งนี่ มันบ่น่าสิต่ำกว่าห้าสิบดอกดอกมันหลายดี เป็นช่วงเวลาที่ เขาเอาดอกงามอีหลีเต็มสระเลยครับ อยู่หน้าบ้านเฮานั่นล่ะบ้าน ระเบียงดาวของเฮาครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาถ่ายรูป กับบัวงามๆก็ถ่ายได้ครับถ่ายให้ได้ บ้านระเบียงดาวโอ้ยหอมตลอดเนาะหอมเกสรบัว อ่าอันนี้ก็น้ำกลิ้งบน ใบบัวตัวนี้เห็นไหม ว่านี่ฝนตกนิดหน่อยอ่ะอันนี้เพิ่นนี่ที่เป็นหมากเลยเด้ เพิ่นนี่ที่เป็นหมากแล้ว นี่เป็นมุมที่บัวงามอีหลี ครับงามหลาย ก็ขึ้นอันนั้นมุมด้านข้างนะอันนี้มุมตรงพอดีตรงกับบ้านระเบียงดาว บัวงามแล้วก็ดอก ที่บ่ทันบานอยู่นับอยู่นี่บ่ต่ำกว่า ห้าสิบดอกคือกัน อันนี้ก็ ก็สั่งให้มันเป็นระบบนิเวศนะเนาะเพราะว่าบางเทื่อคนเฮาแต่มองในแง่ของ เศรษฐกิจหลายมันก็บ่สามารถสร้างเรื่องมันนี้ได้นะ ถ้าคิดว่าสร้างเพื่อรักษาระบบนิเวศสร้างเพื่อ อ่า ได้ บริโภคได้รับความสุข มันมันก็มีความสุขมันก็มีความสุขได้นะครับ ของบางสิ่งบางอย่างถ้าเฮาสร้างขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจเพื่อหาเงิน มันก็สิได้แต่เงินแต่มันบ่ได้ความสุขเด้แต่ว่าคันสร้างขึ้นมาเพื่อ หาความสุขมันก็สิได้ความสุขบ่ต้องไปคิดหยังหลายครับ มนุษย์นี่เกิดมานี่ ขยับจังหน่อยเนาะ ที่จริงแล้ว มนุษย์แม้สิดิ้นรนขนาดใด หานั่นหานี่บ่อยู่บ่เศร้าปลายทางของความคิด หรือจุดหมายปลายทางของมนุษย์ก็คือความต้องการความสุขเด้ จังค่อยเฮ็ด เพราะนั้นเขาจะไปเดินทางอ้อมเขาเดินเขาเดินทางลัดเลย เดินมาหาความสุขให้มันง่ายให้มันถึงเร็วที่สุด จะไปเดินอ้อม เดินอ้อมมานานฮอด อันนี้ก็เป็นแนวคิดของอาจจะเป็นของ ผู้เว้านี่ผู้เดียวก็เป็นไปได้นะผู้อื่นอาจเพิ่นก็อาจจะบ่เห็นนำบ่เห็นดีเห็นงามนั่นดอกที่เว้า เขาก็เว้าไปขายไปเนาะ อยู่ประมาณนี้ล่ะอ้าว เป็นไงล่ะครับ ขอยุติการ เก็บภาพบัวยามเช้ารอพระคุณเจ้า ออกจากวัดมารับบิณฑบาตเฮาก็สิรอ ใส่บาตรอยู่หน้าสวนของเฮานี่ล่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสบายดี